จริงๆแล้วเกดลองลองฝึกสิ่งนี้มาสักสักพักหนึ่งแล้วค่ะประมาณได้เดือนนึงแล้วคือลองฝึกเป็นคนที่มีความสุขดูอะ mindset ให้มันแข็งแรงขึ้น เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ย อย่างเราตื่นนอนมาอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าแบบ <sighs> วันนี้อีกแล้วเหรอ ฉันไม่อยากไปทำงานเลย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบงานที่ฉันทำเลย อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆงานที่ละที่ที่เกดทำมันก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เกดชอบ แต่ก็มาคิดคิดดูว่า แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วมีแต่ความเบื่อความเครียดใช้ชีวิตไม่สนุก มันก็งานมันก็เครียดพออยู่แล้ว แล้วยังจะทำตัวเองให้มันเครียดไปใหญ่ มันก็ไม่ไม่ make sense เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำไมล่ะ ทำไมเราถึงไม่ทำตัวเองให้เปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนมุมมองการมอง เอ่อ การใช้ชีวิตหรือมุมมองในการทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรามีความสุขขึ้นนะ กับการทำงานแล้วก็กับเพื่อนร่วมงาน เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเราในแต่ละวันละวัน โดยที่ไม่ต้องนึกถึงพรุ่งนี้ บางคนอาจจะเชื่อว่าพรุ่งนี้มีอยู่จริง แล้วก็ผัดว่าค่อยทำพรุ่งนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราโฟกัส เอ่อ day by day แบบวันต่อวัน มีอะไรที่เราอยากจะทำก็คือทำเลย ไม่ต้องรอพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีอยู่ก็ได้ หรืออาจจะแบบหลับหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นมาเลยก็ได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นชีวิตควรจะใช้ให้คุ้มนะคะวันนี้ ใช้สุดเหวี่ยงไปเลย มีอะไรที่เราอยากทำก็ทำ จริงๆวันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คิดว่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็แล้วกัน เออไม่ใช่ประสบการณ์ดิ อาจจะเป็นแบบทริค เอ่อ ทริคเล็กๆน้อยๆที่ ใครหลายๆคนยังติดกับดักของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความคิดอยู่ จริงๆมันเปลี่ยนได้นะคะ mindset เอ่อ วิธีการคิดอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันยากที่จะเปลี่ยน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ใน อยู่ในความคิดของเราอะ ทั้งหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเช่น เอ่อ บางคนมีความฝันอยากเป็นอย่างนั้น อยากเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีความฝันแบบนี้อยู่ทุกวันทุกวันน่ะ มันจะมีเหรอที่มันจะไม่ ไม่เป็นจริงอะ ถูกไหม อย่าง อย่างที่เราเคยดู เอ่อ รายการอะไรก็แล้วแต่ที่แบบรายการอะไรอะ นักร้องที่แบบเด็กๆมาร้องเพลง แล้ว แล้วพิธีกรก็ถามว่า หนูชอบร้องเพลงเหรอคะ หนูร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ คือเด็กบางคนอะฝึกร้องเพลงตั้งแต่อายุสี่ขวบห้าขวบเนี่ย โตไปเขา เขาก็ได้เป็นนักร้อง เพราะว่าเขา เขา เขาโฟกัส แล้วก็เขาฝัน มีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักร้อง ซึ่งคือคนเราทุกคนมันจะทำอะไรก็ได้ อย่างที่เรา อย่างที่เราฝันไว้ คือมัน มันเหมือนเวทมนต์สักอย่างที่ ที่เราเสกขึ้นมาได้โดยเราตั้งใจทำมัน แล้วก็เราโฟกัสกับมันจริงๆ สมองเรา mind mindset ความคิดของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยนะคะทุกคน เอิ่ม อย่างเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ยินที่แบบเขาเรียกอะไรอะ กฎของแรงดึงดูดอะ ที่ว่าถ้าคุณคิดลบคุณก็จะเจอแต่เรื่องลบๆ อันนี้เรื่องจริง ถ้าคุณคิดบวก ถ้าคุณมี มี energy ที่ positive เนี่ย คุณก็จะเจอแต่คนดีๆ คุณก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา คือมันเป็นเรื่องจริงค่ะทุกคน ลองฝึกตอน ตอนเช้าลองฝึก เอิ่ม ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าก็ได้นะ เอาที่เราแบบ เอาที่เราพอไหว แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบตั้งนาฬิกาปลุกมาแล้วก็กดเลื่อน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 ไป เราต้อง เอ่อ control อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆอ่ะ คือเราไม่ต้องรอหรอก คือเราเปลี่ยนได้เลยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจริงถูกไหม เปลี่ยนโดยไม่มีข้ออ้าง เปลี่ยนโดยแบบ เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากแบบเติบโตขึ้นอ่ะ เหมือนกับการเดินขึ้นบันไดอ่ะ คุณจะเดินขึ้นต่อไปหรือว่าคุณจะหยุดพักอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณจะหยุดพักอยู่ตรงนั้น ก็ได้พักให้มันหายเหนื่อย แล้วก็ค่อยเดินต่อ แต่คุณจะรอให้คนอื่นมาช่วยยกหามคุณเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นภาระของคนอื่นอีกอยู่ดีถูกไหม ถึงยังไงเราก็ต้องเดินด้วยเท้าสองข้างของเราอยู่ดี ไม่มีใครมาช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเรา เราจะประสบความสำเร็จหรือว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับเรา วันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้ โอเค บ๊ายบาย See you next video.